สวัสดีครับผมวันนี้ผมมาอยู่กับ
เพราะว่าจะได้แยกว่า was ใช้กับประธานแบบไหน were ใช้กับประธานแบบไหน
แม่อ่านใหม่แล้ว สวัสดีครับผมวันนี้ ผมมาอยู่กับคุณแม่เช่นเค
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยอืม
ย กับตักเตอร์ป๊อปเอาล่ะวันนี้ผมก็มาอยู่กับเกมอะไรคะ
เกมปุ่มมรณะค่ะ
เย้เย้
<laughs> อ้าว วันนี้
อ้าวนะครับ วันนี้นะครับ เป็นประโยคเหมือนเดิมนะครับ
แต่จะเติม
เติม
was และ were
was were นั่นเอ
ให้ถูกนะคะ
ง ขอให้คนกดไลค์ถึงทะลุมิติเลยนะครับ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วอ่ะ
อ่า เติม verb to be ในรูป was และ were
ครับผมชิติลิตุง
อ่า I ใช้กับอะไรนะคะ คิดดีๆนะ ดรป๊อป I จุดจุดจุด
ไอ
diligent yesterday
What ครับ W A S ครับ
I ใช้กับ was ใช่ไหม
ครับผม
อะไรใช้กับ were
U V D
แต่ I ใช้กับอะไร
I he she it ใช้ was ครับ
อ่า แสดงว่าข้อนี้นโมตอบผิด
เดี๋ยวแก้ก่อนแป๊บนึงนะคะ
อ่า อ่า ต่อไป
เย่สิครับ เอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เย่จูบอ่า แต่เมื่อกี้ตอบถูกแต่ในหนังสือเขียนผิด อ่า number two
อ๋อแสดงว่าอันนี้มันเขียนผิด
ค่ะ อ่า ดูฟังดีๆนะคะ You จุดจุดจุด sick yesterday
เอ้ายังไม่ทันได้กดเลย
อ่ะกด
ติลิตึง
You จุดจุดจุด sick yesterday You
เวอร์ครับ
เก่งมากค่ะ
จุ มีอันนี้
ต่อไปนะคะ
เอ้าเดี๋ยวกดปุ่มก่อน
อ่ะกดก่อน
จุงปีลาด
วีน่า วีน่าคือชื่อคนหนึ่งคน วีน่าจุดจุดจุด happy yesterday
Was ครับ W A S ครับ
ถูกต้องค่ะ
เย้อืม
ต่อไป
กีกุงตีตัด
อ่า แพม จุดจุดจุด lazy yes last เอ้ย แพม จุดจุดจุด lazy last year
เซีย
แพมใช้กับอะไร แพมหนึ่งคน ชื่อคนหนึ่งคน
หนึ่งคนแพมแพม was ครับ W A S
เย้ถูกต้องค่ะ
อืม
ต่อเลยนะคะ กดเลยค่ะ
กีลึงปีลาดลาลาด
อ่า they จุดจุดจุด kind yesterday
เวอร์ครับ
ถูกต้องค่ะ
เย้
ต่อไปนะคะ กดค่ะ
อ่ะ ปุ่มไหนดีนะ ปุ่มนี้ดีไหม ชงดำปีลาดูลา
My mother จุดจุดจุด at home yesterday.
ไม่มาเธอ What ครับ
เย้ถูกต้องค้รับ
เย ถูกต้อ
My mother ก็คือแม่ของฉัน
ง
แม่ของฉันมีแค่กี่คน คนเดียว
คนเดียว
อ่า ต่อไปนะคะ กดยัง
เดี๋ยวกดก่อนครับ ปุ่มไหนเนาะ เอาปุ่ม ปุ่มแรกละปุ่มแรกแล้วกันนะ ปุ่มนี้นะ
ค่ะ
ชงดังปีลาด
He จุดจุดจุด at school last week. He
นี่
He
was ครับ
ถูกต้องค่ะ
เย้
โอ้โห ง่วงนอนเหรอ
ยังครับหาเฉยๆ
อ้าว ต่อไปค่ะ
อ่ะปุ่มสองนะปุ่มสอง
ต่อ อ่า
ปุ่ม
มาแล้ว
ปุ่มสองยังยังยังผมต้องกดก่อน ชุงตึงปีลีลาด
I จุดจุดจุด in India last month.
I จุดจุดจุดอินเดียลาสมัน I was ครั
ถูกต้องค่ะ
บเย้ เอาละต่อไป